กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต2มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ซึ่งเป็นนวัตกรรมขับเคลื่อนโรงเรียนขนาดเล็กและมีหน้าที่ในการดูแลระบบงานเทคโนโลยีสารสนเทศการให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นเว็บไซต์หน่วยงานระบบ e-office การประชุมออนไลน์ ระบบคอมพิวเตอร์แม่ขายและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายโดยการนำของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาคอนแกนเขต2ท่านอภิชัยเสนโยธีและมีท่านรองโอวาสอดทนเป็นรองที่ดูแลรับผิดชอบมีด็อกเตอร์เทิดชัยบัวผายตำแหน่งศึกษานิเทศปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มและมีเจ้าหน้าที่ ICT 1คน จากแนวโน้มโรงเรียนในสังกัดที่มีนักเรียนลดลงตามอัตราการเกิดของนักเรียนทำให้โรงเรียนส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า120คนจะมีปัญหาเดียวกันคือขาดแคลนครูและคุณครูไม่ตรงวิชาเอกครูต้องสอนหลายวิชาหรือต้องสอนควบชั้นเรียนครูย้ายโรงเรียนบ่อยทำให้มีปัญหาความถนัดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครูมีภาระในการเตรียมสื่อการสอนและมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมรูปแบบใหม่นิวดียลทีซึ่งมีความยืดหยุ่นมากขึ้นจะเป็นเครื่องมือในการลดภาระของครูในการเตรียมสื่อใบงานใบกิจกรรมและครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและมูลนิธิการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระรมราชูปถัมภ์ได้จัดงบประมาณสนับสนุนโครงการสื่อใบงานใบกิจกรรมและงบซ่อมบำรุงในปีการศึกษา2568 การดำเนินการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของสอพฟอคอนแกนเขสอใช้นวัตกรรมบันได6ขั้นสู่ความสำเร็จ condition เตรียมพร้อมสู่เป้าหมาย h า r m o n น y สัมพันธ์เครือข่าย activity ทำได้สร้างสารรค์ินโฟ c คัดรู้เท่าทันในงาน you follow u p ประสานติดตามผล โอเพนลี ly, เปิดเผยสู่สาธารณชนในขั้นตอนการนิเทศติดตามที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือภายดีเลตเจ็พลัเป็นโมเดลด้านการนิเทศติดตามอย่างทั่วถึงมีการสร้างเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็กดีเอีพร้อมทั้งมีการอบรมพัฒนาครูในการออกแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมซึ่งจะเป็นนวัตกรรมหนึ่งในการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กเป้าหมายต่อไปถึงแม้เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนครูได้ แต่เทคโนโลยีจะเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนของครูโรงเรียนขนาดเล็ก d l t v แสดงให้เห็นภาพกิจกรรมของโรงเรียนขนาดเล็กนัก,กเรียนน้อยกว่า60คนจะได้รับใบงานใบกิจกรรม d l t v ครบทุกคนทั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมคุณครูประจำวิชาไม่ต้องปรินใบงานเองภาพสีสันสวยงามแต่ก็ต้องดูแลยอย่างใกล้ชิด คอยให้คําแนะนําและตรวจการงานอยู่เป็นประจําจึงจะประสบความสําเร็จทีวีตั้งอยู่ในระดับสายตาของลูกนักเรียนมองแล้วนะครับอยู่ในระดับสายตาที่เหมาะสมเสียงชัดเจนครูต้องเป็นคนคอยดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ในระหว่างเรียนนะครับนักเรียนต้องมีส่วนร่วมในการจัดยามการเรียนการสอนโดยใช้ 4DLTV ใช้ DLTV ค่ะเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะไม่ว่าจะเป็นใบงานสื่อ powerpoint แล้วก็จะมีเป็นสื่อบัตรคำต่างๆโรงเรียนของเราได้ใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะการนำสื่อ powerpoint มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและยังได้รับชุดกิจกรรมวิชาต่างๆมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะซึ่งเราสามารถ ใบงานและสื่อต่างๆได้เพิ่มเติมจาก w w w d l t v a c t h ค่ะ,ะการใช้นะคะรูปแบบการสอนแบบ dltv นะคะซึ่งใช้ระบบของ On d a n m นะคะที่โหลดออกมาไว้นะคะเป็นคลิปวิดีโอของคุณครูแล้วก็สื่อการเรียนการสอนนะคะดิฉันใช้กับแผนการเรียนการสอนในรูปแบบของ active learning ซึ่งเวลาที่ คุณครูเขาสอนนะคะดิฉันก็สามารถสต็อปหยุดแล้วก็ให้นักเรียนปลายทางของเรานะคะปฏิบัติจิตกรรมด้วยตัวเองนะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้คุณครูสอนอย่างเดียวนักเรียนสามารถที่จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ฝึกทำด้วยตัวเองทุกคนนะคะให้เกิดกระบวนการเรียนรู้แบบเ c t i v e Learning ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะ,ะนํามาให้เด็กใช้เราก็ต้องอศึกษาก่อนค่ะคุณครูจะต้องศึกษาดูใบงานไปความรู้ก่อนที่จะมาอะสอนนักเรียนนะคะพอเราได้ศึกษาแล้วเราก็จะมาะเปิดไปด้วยแล้วก็อธิบายพร้อมกับที่สอนไปด้วยนะคะโดยเด็กแต่และคนเขาจะมีความสวมารถในการเรียนโรงเรียนขนาดเล็กมีคุณภาพการศึกษาที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพ เป็นการลดภาระครูในโรงเรียนขนาดเล็กในการเตรียมสื่อใบงานใบกิจกรรมและการเตรียมการเรียนการสอนในรายวิชาที่ครูไม่ถนัดในห้องเรียนไม่ได้มีครูเพียงคนเดียวมีทั้งครูต้นทางและครูปลายทางที่ร่วมการจัดกิจกรรมนักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูทางไปลายอีกอฟผ่านกระบวนการออกแบบและเตรียมสื่อการเรียนการสอนล่วงหน้านอกจากนั้นสื่อดีเอลทีวีและชุดกิจกรรมยังสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ทุกที่ทุกเวลาแอนนี่ทาแอนนี่แวร์ ครูผู้บริหารโรงเรียนในโครงการมีความสุขผู้ปกครองเข้าใจและมีความพึงพอใจสะพอปอคนแก่นเขตสองร้องดองใส่ใจพัฒน,นาสร้างคนดีมีวินัยจิตอาสาสืบสาสัตรราชาให้ยั่งยืนสะพ้อป้อ นอกจากนี้ภารกิจอื่นที่ได้รับมอบหมายการสนับสนุนส่งเสริมการจัดหาสื่อเทคโนโลยีอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีจากทั้งภาครัฐและเอกชนกิจกรรมคลินิกไอ t ออกให้ความช่วยเหลือแนะนำครูโรงเรียนในการเตรียมความพร้อมการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศให้บริการห้องอบรมห้องประชุมออนไลน์ให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเครื่องปร,ริ้นเตอร์บริการถ่ายเอกสารสำหรับคุณครูเพื่อมาติดต่อราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา